สวัสดีค่ะ พัลลภา หาญสุจินต์จาก UIH นะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ webinar ของเรานะคะ Managing the Future of Work สองพันยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งวันนี้ UIH เองเราได้ร่วมกันกับ partner นะคะ เพื่อที่จะจัดงานครั้งนี้ขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์ในการที่เราจะมาชวนทุกท่านนะคะ คุยกันในเรื่องของเทคโนโลยีเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง ว่าจะมีอะไรที่เกิดขึ้นบ้าง แล้วเทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ยจะมาช่วยในเรื่องของการทำงานของพวกเราทุกคนได้ยังไงนะคะ ต้องยอมรับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ตัวเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ แต่ในส่วนของตัวธุรกิจเองเนี่ยรูปแบบในการดำเนินธุรกิจก็เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นความจำเป็นที่เราจะต้องมีการเลือกเทคโนโลยีที่เหมาะสม แล้วก็มีต้นทุนทุกอย่างที่มีประสิทธิภาพนะคะ ซึ่งมันเป็นความท้าทายของ ไอ ที ยุคใหม่มากเลยที่จะบริหารจัดการในเรื่องพวกนี้นะคะ หรือแม้แต่เรื่องของ work from home ที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนตอนนี้เนี่ยคือเกือบ สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะมีการ work from home กันนะคะ มีการใช้เทคโนโลยีต่างๆ ที่เพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประชุมออนไลน์ หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อที่จะช่วยให้เราสามารถทำงานจากที่บ้านได้หรือว่า work from anywhere นะคะ รวมถึงบุตรหลานของทุกๆท่านด้วยตอนนี้น่าจะมีการเรียนออนไลน์กันอยู่ ดังนั้นเนี่ยเทคโนโลยีที่มันจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็จะยังคง continue มาจากปี สองพันสิบเก้า ช่วงปลายปีที่เราเจอสถานการณ์โควิดกันนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นโอกาสดีมากๆเลยที่เราจะได้มาอัปเดตกันนะคะว่าในส่วนของ Digital Workplace เนี่ยพอเราพูดถึงมันคงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการ ในเรื่องของการทำงานของทุกๆท่านให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วองค์กรของเราเนี่ยจะสามารถบริหารจัดการได้อย่างไร เพื่อที่จะให้มีประสิทธิภาพทั้งในเรื่องของการทำงานของ User ด้วย แล้วก็เรื่องของต้นทุนที่มีประสิทธิภาพนะคะ ดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้เราก็จะมาเริ่มกันในส่วนของ session แรกเลยนะคะ มาดูกันในส่วนของ Network for the Future นะคะ จริงๆ เอเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยคงจะทราบกันดีอยู่แล้วล่ะว่าเทรนด์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเปลี่ยนไปทุกวันเลยเนาะ อย่างล่าสุดเนี่ยเราเจอเรื่องของ Facebook ที่เปลี่ยนชื่อไปใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นว่ามันมีเทคโนโลยีที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ วี อาร์ วี เอ ที่เกิดขึ้นมานะคะ ดังนั้นเนี่ยพอเรามาดูเรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของเทคโนโลยีเทรนด์นะคะ เอ๊ะขออนุญาตชี้ไปที่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ช่องสีขาวนะคะ เราจะเห็นว่าอันนี้เป็นเทคโนโลยีเทรนด์ที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งมันก็จะหนีไม่พ้นในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตเพิ่มมากขึ้นแน่นอน เพราะว่าเรา work from home กันเราเรียนออนไลน์กันนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นเรื่องของ privacy data privacy ที่ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเองก็มีเรื่องของการ ศึกษาเรื่องกฎหมายตัวนี้ละ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยจะมีการใช้งานกันอย่างจริงจังนะคะ ที่จะเอามาใช้ตัวนี้ แล้วก็แน่นอนว่าทุกองค์กรเนี่ยจะต้องมี tool ที่จะช่วยบริหารจัดการในเรื่องของการเก็บ Data ส่วนบุคคลด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่อง Cloud นะคะ เป็นเรื่องของ Anywhere Operation นะคะ ก็คือ Operational Resilience นั่นเอง คือทำยังไงให้มีความยืดหยุ่นเพิ่มมากขึ้นนะคะ หนีไม่พ้นเรื่องของ Cyber Security ตอนนี้เราเจอข่าวทุกวัน มีการโจมตี มีการขโมยข้อมูลนะคะ ดังนั้นจะทำยังไงให้ Cyber Security เนี่ยครอบคลุมในเรื่องของการปกป้องภัยคุกคามทางไซเบอร์นะคะ พอเรามาดูเนี่ยในด้านขวามือนะคะ จะเห็นว่า เทรนด์เนี่ยก็ยังคงเป็นในเรื่องของพวกนี้เลยหลักๆ ก็จะเป็นเรื่องของ cloud เรื่องของแอปพลิเคชัน แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็เป็นสิ่งใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยคือเรื่องของ เอ ไอ นะคะ ซึ่งเราจะมีการใช้ เอ ไอ เพิ่มมากขึ้น รวมถึงการจัดการในเรื่องของ Data นะคะ เราเห็นเทรนด์ของ Big Data เนี่ยมันเกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งละ แต่ปีนี้น่าจะเป็นปีที่เราจะเห็นได้ชัดเจนในเรื่องของการบริหารจัดการการเก็บ Data ให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราสามารถที่จะใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลาที่เราอยากจะใช้งานนะคะ เรื่องของ Cyber Security ที่เราจะต้องมีการใช้แบบผสมผสานมากขึ้นนะคะ เรื่องของ Data Privacy เรื่องของ Cloud นะคะ สิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราพยายามที่จะ mix แล้วก็ผสมผสาน เพื่อที่จะให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในขณะเดียวกันต้องสามารถ control ในเรื่องของ budget ด้วยนะคะ อันนี้เป็นโจทย์ที่เราทุกคนเชื่อว่าหลาย ๆ องค์กรเนี่ยก็คือจะต้องมาโฟกัสในส่วนนี้กันมากขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ พอเรามาดูในเรื่องของ Network นะคะ Network Modernization เนี่ยจะเห็นว่ามันเราเราได้ยินคำนี้กันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตั้งแต่ในช่วงที่เทคโนโลยี เอส ดี แวน เนี่ยเริ่มมีการ เข้ามาในประเทศไทยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยหลาย ๆ องค์กรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน่วยงานราชการ หรือว่าหน่วยงาน Enterprise ที่มีขนาดใหญ่ต่าง ๆ เนี่ยพยายามที่จะ implement ตัวนี้ลงไปใช้งานจริงนะคะ ส่วนหนึ่งเกิดจากการที่เราเนี่ยสามารถที่จะ manage ในเรื่องของ connectivity ได้อย่างหลากหลายมากขึ้นนะคะ ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นในเรื่องของ ตัว ห้าจี ที่เรากำลังถูกพูดถึงมากนะคะ ซึ่งตัวนี้จะใช้ผสมผสานกันกับเทคโนโลยี เอส ดี แวน ด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงเรื่อง Cloud เราจะเห็น Cloud ที่มีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะมีผู้ให้บริการที่ให้บริการจากต่างประเทศเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นนะคะ นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยการทำ Data Center นะคะ ก็คือคงไม่สามารถทำที่เดียวได้อีกแล้วนะคะ เราจะมีในเรื่องของการทำ ดี ซี ดี อาร์ นะคะ แล้วก็ ดี อาร์ เนี่ยจะต้องมีเพิ่มหลายพื้นหลายพื้นที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ รวมถึงการบริหารจัดการลิงก์ที่ไปอยู่ที่ต่างประเทศด้วย จะเห็นได้ว่า Network เนี่ยความซับซ้อนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นสิ่งหนึ่งเนี่ยที่มันเป็นความท้าทายสำหรับ ไอ ที ยุคใหม่เลย หรือผู้ที่ดูแลระบบเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการบริหารจัดการความยุ่งยากเหล่านี้นะคะ การที่จะได้มาซึ่งประสิทธิภาพที่สูงที่สุดเนี่ยแน่นอนว่ามันคือเรื่องของความซับซ้อนในการบริหารจัดการนะคะ และมันอาจจะเป็นสิ่งที่ยุ่งยากเกินไป แล้วก็ไม่คุ้มค่าอีกต่อไปนะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็เลยมีบริการที่เราเรียกว่า Managed Service เพิ่มขึ้นมานะคะ โดย Managed Service จริงๆแล้วเนี่ยสามารถทำได้หลายรูปแบบมากนะคะ มีลักษณะที่คล้ายกับ as a Service แต่จะเน้นในเรื่องของการ manage เป็นหลักนะคะ แล้วก็เรื่องของการ monitor รวมถึงบริการหลังการขายที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะ วางใจได้ว่ามีผู้เชี่ยวชาญดูแลในเรื่องของระบบอย่างแท้จริงนะคะ พอเรามาดูในเรื่องของ Managed Service ทำไมเราต้องใช้อันนั้นด้วยนะคะ เรามาดู หก เหตุผลที่ทำไมเราถึงต้องเลือก Managed Service ตัวแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการบริหาร จัดการตัว budget ให้มีประสิทธิภาพนะคะ คือเราไม่ต้องเสียเงินก้อนหรือว่า ตัว budget ที่จ่ายเป็น one time เพื่อที่จะลงทุนในเรื่องของ การระบบต่างๆ หรือว่าระบบมอนิเตอร์ต่างๆ อีกต่อไปแล้วนะคะ เราควรจะเปลี่ยนตัวนี้มาเป็นจาก CapEx เป็น OpEx นะคะ หรือค่าบริการรายเดือนรายปี แบบนี้ก็จะมีความยืดหยุ่นมากกว่านะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังเป็นในเรื่องของการ maintenance ที่สามารถ support ได้โดยผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็เรื่องของ security ที่มีมากกว่านะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเรื่องของตัว system ที่สามารถใช้ร่วมกันได้นะคะ ก็จะลิงก์กันไปกับที่ข้อ หนึ่ง คือสามารถที่จะ utilize resource ที่เกิดขึ้นร่วมกันได้นะคะ โดยผู้ให้บริการที่ให้บริการ managed service เนี่ยจะมี system แล้วก็มีความเชี่ยวชาญมี know how อยู่แล้ว ดังนั้นแน่นอนว่าการแชร์ resource ร่วมกันเนี่ยก็คือจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยระยะเวลาในการแก้ปัญหา fault ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะลดลงด้วย เพราะว่าเรามีทีมที่ดูแลในเรื่องนี้โดยเฉพาะนะคะ ดังนั้นเนี่ยทุกๆสิ่งที่เอกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยคือมันทำให้เราเนี่ยกลับมาโฟกัสในส่วนของ core business ของเราอย่างแท้จริงนะคะ มันทำให้เรา ไม่ต้องเสียเวลาหรือว่าเสีย resource ไปเพื่อที่จะ implement system หรือระบบที่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอยู่ดีนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ UIH Managed Service นะคะ จริงๆ แล้วอย่างที่เอเรียนไปคือ UIH เนี่ยมีการทำ Managed Service หลากหลายรูปแบบมาก แต่วันนี้ที่เราจะมานำเสนอทุกท่านนะคะ หรือมาคุยกันเนี่ยก็คือในเรื่องของ Managed Network Service นะคะ ซึ่งเราจะมีด้วยกันทั้งสิ้นเนี่ยห้าบริการนะคะ บริการแรกก็คือ Device as a Service ตัวนี้เนี่ยเอเชื่อว่าทุกท่านน่าจะคุ้นชินกันอยู่แล้วนะคะ ก็คือเรื่องของอุปกรณ์เช่าต่างๆ ถามว่าจริงๆ แล้วมันมีความแตกต่างกันยังไง อุปกรณ์พวกนี้เนี่ยการให้บริการเช่าเนี่ยก็คือจะเป็นบริการ as a service นะคะ แต่สิ่งที่ต่างมาก็คือจะเป็นเรื่องของการ manage แล้วก็ monitor อุปกรณ์ด้วย รวมถึงเราเองเนี่ยจะมีการ recommend ลูกค้า อุปกรณ์ตัวไหนควรยังใช้ต่อไป อุปกรณ์ตัวไหนควรจะเลิกใช้ได้แล้ว เพราะว่าอันนี้อาจจะเกิดผลกระทบต่อ system โดยรวมในอนาคตนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดความไม่คุ้มค่า อาจจะเสียค่าไฟเยอะเพิ่มขึ้น หรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะมีการ recommend ในเรื่องของการทำ improvement ด้วยนะคะ ตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ WAN Network อันนี้คือทุกทุกท่านที่รู้จัก UIH อยู่แล้วนะคะ จะเห็นว่า UIH จริงๆเนี่ยเราให้บริการในส่วนของ เอ็ม พี แอล เอส แล้วก็ลิงก์เชื่อมต่างๆ รวมถึงอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะมาพูดกันในวันนี้เนี่ยคือเราให้บริการได้ในลักษณะที่เป็น เอฟ ที ที เอ็กซ์ สี่จี และ ห้าจี ที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ เนื่องจากตัวนี้เนี่ยเราสามารถผสมผสานในส่วนของ Connection ต่างๆ ให้เป็นผืนเดียวกันได้ และสามารถ manage โดยใช้ Web Portal แล้วก็ใช้ System ที่เรามีนะคะ โดยการให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะเลือก Mix Use ตัว Connection เนี่ยให้มันเหมาะสมกับขนาดของสาขา แล้วก็ขนาดของธุรกิจได้อย่างเหมาะสมทำให้เราสามารถที่จะ manage ในเรื่องของ budget ต่างๆเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตัวต่อมาจะเป็นเรื่องของ LAN Network นะคะ LAN Network เมื่อกี้เราพูดถึงหน้าบ้านละ ทีนี้เราพูดถึงเรื่องในบ้าน ถามว่า LAN Network จริงๆแล้วคืออะไรบ้างนะคะ ก็คือการ provide ตั้งแต่ในเรื่องของไฟเบอร์ตอนในนะคะ ไฟเบอร์ด้านในทั้งหมด หรือว่าสาย LAN ทั้งหมดนะคะ รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว Core Switch หรือตัว Switch Hub หรือแม้แต่อุปกรณ์ Wi-Fi Controller ต่างๆนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถให้บริการได้ทั้งในส่วนของการทำดีไซน์ขึ้นมานะคะ implement แล้วก็เรื่องของการ improve ในกรณีที่ระบบของลูกค้าเนี่ยคือมีการใช้งานนานแล้ว แล้วก็ต้องการที่จะเปลี่ยนหรือว่าคุณภาพหรือประสิทธิภาพอาจจะไม่ดีเท่าเดิมนะคะ ดังนั้นก็จะมีบริการในส่วนนี้เพิ่มขึ้นมา รวมถึงเรื่องของการทำ managed service ให้นะคะ ลูกค้าอาจจะมี system เดิมอยู่ แต่ว่าไม่มีผู้เชี่ยวชาญ อาจจะมีการขยายสาขาเยอะมาก แล้ว ไอ ที เนี่ยไม่เพียงพอ ดังนั้นก็คือใช้ระบบ Automate หรือว่า System ของเราเนี่ยเข้าไปช่วยบริหารจัดการในส่วนนี้ได้นะคะ ต่อมาจะเป็นเรื่องของ N O C as a Service อันนี้คืออะไรเอ่ย N O C as a Service อันนี้จริงๆแล้วก็คือเรื่องของการที่เราเนี่ยจะมี Dedicated Engineer หรือผู้เชี่ยวชาญนะคะ จะมาช่วยดู System ให้กับลูกค้านะคะ อาจจะเป็นบางช่วงเวลาอย่างเช่น ในช่วงระยะเวลาแรกที่ต้องการ implement เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างเช่นเอ๊ะมีตัวอย่างที่ลูกค้าเนี่ยต้องการ N O C ที่เป็น Dedicated Engineer นะคะ เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการ implement ตัว เอส ดี แวน ซึ่งเป็นโซลูชันที่ลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนจาก Legacy เดิมเป็น เอส ดี แวน นะคะ ลูกค้าเกิดความไม่มั่นใจที่จะดูแลระบบตัวนี้หรือการติดตั้งการ config ต่างๆ ด้วยตัวเองนะคะ ก็จะมีการให้เราเนี่ยทำให้ Dedicated Engineer ของเราเนี่ยไป on site นะคะ เพื่อที่จะดูในเรื่องของ configuration เรื่องของการ test ความถูกต้องต่างๆ ในการเชื่อมต่อนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบริการที่สามารถที่จะทำเสริมได้ นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยสำหรับ เอส ไอ เองที่มีการให้บริการกับลูกค้าปลายทาง แต่ไม่มี N O C นะคะ ก็คือของ UIH จะมี N O C ที่เป็น ยี่สิบสี่คูณเจ็ด แต่ว่าถ้ากรณีที่เป็น เอส ไอ ที่เข้างานหรือว่าต้องการให้มีการ support แบบ ยี่สิบสี่คูณเจ็ด แต่อาจจะไม่สะดวกที่จะใช้งานด้วยด้วยพนักงานของตัวเองอาจจะไม่เพียงพอนะคะ ก็คือสามารถที่จะใช้บริการตรงนี้จาก UIH ได้เช่นกันนะคะ มาดูในส่วนสุดท้ายนะคะ ก็คือเรื่องของ web portal ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นหัวใจสำคัญในเรื่องของการให้บริการทั้งหมดนะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของ user interface ที่ลูกค้าสามารถที่จะเข้า web portal เพื่อที่จะดู inventory ของตัวเองได้นะคะ ก็คือ สี่ ข้อที่ว่ามาเนี้ยจะถูกบรรจุอยู่ใน web portal ของ UIH เลย ดังนั้นจะสามารถดูได้เลยว่าวงจรไหนการเชื่อมต่อแบบไหนมีลักษณะที่เป็นปกติอยู่หรือเปล่า มีอะไรที่ผิดปกติไหมนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเปิด ticket ผ่านทาง web portal ได้นะคะ นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยยังสามารถ gen report ได้ในลักษณะที่มีรูปแบบที่สวยงาม สามารถนำเสนอให้กับผู้บริหารได้นะคะ อีกสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เราเนี่ยทำเป็นตัว Auto Gen Report เนี่ยทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความสะดวกมากขึ้นในการดึงข้อมูลนะคะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่า ห้า โมดูลที่เอแจ้งมาทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ Service ที่เราทำกันในปีนี้ แล้วก็จะ continue ไปเป็น core business ด้วยที่เราจะให้บริการแก่ลูกค้า Network ของ UIH ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือเรามีการแยกทีม ปีนี้เรามีการแยกทีมของ Managed Service ออกมาเป็นต่างหากเลย เพื่อที่จะดูในเรื่องของลูกค้า Managed Service สำหรับกลุ่ม Enterprise แล้วก็ Government ด้วยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเรามีลูกค้าที่ใช้บริการอันนี้อยู่ เป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มราชการก็มีนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มที่เป็น Enterprise ขนาดใหญ่ ซึ่งมีสาขาอยู่ทั่วประเทศ แน่นอนว่าเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องความซับซ้อนของตัวอุปกรณ์ที่ใช้งานนะคะ ความหลากหลาย อุปกรณ์อาจจะมีทั้งในเรื่องของที่เป็นแบบเดิมเป็น traditional นะคะ กับส่วนที่เป็น เอส ดี แวน เนี่ยสามารถนำมา mix use กันได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ connectivity ที่มีความหลากหลายและซับซ้อนมากขึ้นนะคะ อันนี้คือสามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมของธุรกิจ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้ธุรกิจมีความ ยืดหยุ่นมากเพียงพอนะคะ ที่จะตอบรับในเรื่องของวิกฤตหรือโอกาสต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นมานะคะทำให้เราสามารถที่จะรับมือกับมันได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็น service หนึ่งที่เป็นจุดที่ชูให้ manage service ของ UIH นะคะ คือ manage network เนี่ยมีมีจุดเด่นอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ทำไมถึงต้องเป็นใช้บริการของ UIH ด้วยนะคะ ทีนี้พอเรามาดูเนี่ยตัว ห้า โมดูลนี้คือ service ที่เราให้บริการอยู่นะคะ อันนี้เอย้ำแล้วเนาะ <laughs> ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของตัว scope ของ Service นะคะ ว่าเราทำอะไรบ้างนะคะ ห้า โมดูลที่เราว่ามาทั้งหมดเนี่ย อันแรกเลยจะเป็นเรื่องของการ consult นะคะ ก็คือมีการคุยกันกับลูกค้าตั้งแต่ต้นเลย เพื่อที่จะให้คำปรึกษาในเรื่องของ network ในฐานะที่เราเป็นผู้เชี่ยวชาญและให้บริการมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ เราจะให้บริการกับลูกค้าว่าลูกค้าควรจะมี network แบบไหน โดยการให้คำปรึกษาเนี่ยไม่ใช่การให้คำปรึกษาในฐานะที่เป็นผู้ให้บริการกับลูกค้า แต่เราให้คำปรึกษาลูกค้าในฐานะที่เราคือ business partner นะคะ ดังนั้นเราจะโฟกัสในส่วนของ core business ของลูกค้าเป็นหลักว่า roadmap ของลูกค้าเนี่ยมี business ในการที่จะเติบโตอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ point ไปทางไหน สาม ปี ห้า ปีของลูกค้าเนี่ยต้องการโฟกัสเรื่องอะไรบ้างนะคะ ดังนั้นเนี่ยลูกค้าก็จะสามารถที่จะมองในเรื่องของการเติบโตและการสร้างเทคโนโลยีที่เหมาะสมและรองรับ การเปลี่ยนแปลงแล้วก็การเติบโตของธุรกิจได้อย่างแท้จริงนะคะ จากนั้นแล้วเนี่ยก็คือจะมาดูในเรื่องของดีไซน์ให้ พอให้คำปรึกษาแล้วเรารู้แล้วว่าเราจะไปกันทางไหนนะคะ roadmap เป็นแบบไหน ก็จะมีการดีไซน์ solution ดีไซน์ network หรือ infrastructure ต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะให้มันรองรับกับการเติบโตของธุรกิจของลูกค้าด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ e-commerce หรือว่าเป็นเรื่องของการขยายสาขาไปต่างประเทศ ก็คือจะมีการดีไซน์เผื่อไว้ล่วงหน้า เพื่อที่จะรองรับเรื่องราวเหล่านี้นะคะ โดยเราจะสามารถทำให้ได้ทั้งในส่วนของการดีไซน์สเปคของอุปกรณ์ infrastructure ต่างๆนะคะ แล้วก็ network ทั้งภายในภายนอกตามที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็น end to end network solution จริงๆนะคะ ลูกค้าก็จะเห็นว่าโอเค ภาพรวมเนี่ยมันเป็นแบบไหน เราสามารถแบ่งการ investment นะคะหรือการ implement เนี่ยเป็นเฟสได้นะคะ ซึ่งเนื่องจากบางทีเนี่ยมันอาจจะยังไม่จำเป็นในบางส่วน และบางส่วนที่ลูกค้ามีอยู่แล้วเนี่ยสามารถนำมา mix กันได้ จะได้ไม่ต้องใช้budget เยอะเกินไปนะคะ อันต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ implement นะคะ การ implement ตรงนี้เนี่ยคือเราก็จะมีทีมที่เชี่ยวชาญในการ implement ให้กับลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์หรือการวายสายต่างๆ รวมถึงการ configuration การ test ด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีในเรื่องของการ training ให้กับบุคลากรของ partner ด้วย เพื่อที่จะให้ให้สามารถที่จะ run ตัวนี้ต่อไปได้นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของการส่งมอบบริการที่ถูกต้องและครบถ้วนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะมีการประชุมกับลูกค้าตลอดที่เราดำเนินโปรเจกต์กัน และมีการ recheck กันอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นลูกค้าก็จะสามารถที่จะ discuss กับเราได้เราให้คำปรึกษาได้ปรับเปลี่ยนได้นะคะ ในเรื่องของการ implement เนี่ยก็ก็สามารถที่จะดูกันได้ตั้งแต่ต้นจนจบ ก็จะเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าด้วยนะคะ และตัวสุดท้ายก็คือจะเป็นเรื่องของการ support support ในที่นี้คืออะไรบ้าง support ก็คือบริการหลังการขายทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ monitor การ troubleshoot หรือว่าการ analyze รวมถึงการที่เอบอกไปคือการ improve network ด้วยนะคะ ในกรณีที่ลูกค้ามีปัญหาในเรื่องการใช้งานหรือว่าการที่ลูกค้ามีปัญหาต้องการจะเปลี่ยน ก็สามารถที่จะแนะนำหรือว่าช่วย analyze ให้แล้วก็ recommend ให้ลูกค้าเปลี่ยนได้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถือเป็น value ที่สำคัญนะคะ ที่เรามองในเรื่องของภาพรวมของ network จริง ๆ ที่ไม่ใช่เรื่องของการเจาะเป็นอุปกรณ์เป็นชิ้นๆนะคะ แต่เราจะมองเป็นภาพรวมเป็นผืน เป็นผืนเดียวกัน แล้วก็มองในเรื่องของ roadmap ของลูกค้าเป็นหลักนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเราให้บริการกันแบบ ยี่สิบสี่คูณเจ็ดนะคะ ซึ่งเรามี NOC ที่มีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยในการให้คำปรึกษาแล้วก็ให้ให้การบริการลูกค้านะคะ แล้วก็เรื่องเรื่องของการ spare part อะไรต่างๆเนี่ยลูกค้าสามารถวางใจได้เนื่องจากเรามีศูนย์บริการอยู่ทั่วประเทศนะคะ ดังนั้นในเรื่องของ spare part เรื่องของอุปกรณ์เนี่ยก็คือลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ลงไปได้นะคะ สามารถที่จะใช้เป็น one stop service network manage network solution อย่างแท้จริงนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของ manage network ที่ที่เอนำมาแนะนำกับทุกๆท่านนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้ว UIH เองเราไม่ได้ทำแค่ในส่วนของ Manage Network เท่านั้นนะคะ แต่ปัจจุบันเรายังมีการทำในส่วนของ Manage Cloud ด้วย ซึ่ง Cloud เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ local cloud global cloud นะคะ แล้วก็เรื่องของ private หรือ public cloud หรือปัจจุบันเนี่ย hybrid cloud ก็เป็นเรื่องของเป็นที่นิยมมากขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยการบริหารจัดการเนี่ยอาจจะต้องใช้คนหรือว่าใช้ resource จำนวนมากที่จะต้องเข้ามาบริหารจัดการ เพราะว่าอาจจะยังเป็นเรื่องใหม่สำหรับบางองค์กรนะคะ เราก็สามารถที่จะศึกษาติดต่อเข้ามาได้เพื่อที่จะ ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้นะคะ และเรื่องของ Managed Security นะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเรื่องของ Managed Security ที่ครบด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ compliance ให้ถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งเราก็มีกฎหมายกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เกี่ยวกับ Cyber Security ที่จะต้องใช้ tool เข้ามาบริหารจัดการนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของการทำ Security ให้ครบถ้วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Network หรือว่าเรื่องแพลตฟอร์มใดๆก็ตาม พวกนี้เนี่ยก็คือสามารถที่จะติดต่อผ่าน UIH ได้นะคะ ดังนั้นในตัว service ที่เอว่าไปทั้งหมดเนี่ย ถ้าเกิดทุกท่านมีคำถามหรือข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถที่จะทิ้งคำถามหรือว่าส่งคำถามมาให้ทางแอดมินทางเจ้าหน้าที่ของเราได้นะคะ ผ่านทางช่อง คิว แอนด์ เอ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยคอยตอบคำถามอยู่นะคะ ในส่วนของ เอ่อ service ที่เอแจ้งไปทั้งหมดนะคะ รวมถึงเรื่องอื่นที่นอกเหนือจากนี้ด้วยก็ได้นะคะ ก็คือส่งเข้ามาในช่อง คิว แอนด์ เอ ได้เลย แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราจะติดต่อกลับไป หรือว่าแจ้งกลับไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเค ถ้าอย่างนั้นอันนี้นะคะก็คือจะเป็น service ที่ที่เรามาแนะนำกันในวันนี้นะคะ ก็ขออนุญาตส่งต่อให้ทางน้องชัดนะคะ เอ็ม ซี ดำเนินรายการต่อค่ะ